สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับน้องกาฟิวเสรีไทยรถสวยนะครับที่สาขาสุราษฎร์ธานีนะครับผมเราก็มีให้เลือกทั้ง4สาขานะครับไม่ว่าจะเป็นบุรีรัมย์กรุงเทพมหานครหรือว่าสุราษฎร์ธานี2สาขานะครับใครที่กำลังมองหารถรุ่นไหนนะครับเรามีขายทุกประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นรถตอนเดียวทำเงินทำงานนะครับรถเก๋งอีโคคาร์นะครับผมหรือว่ารถตู้นะครับผมหรือดูค้าดูเป็นฟอร์จูนขนาดใหญ่7ที่นั่งเราก็มีให้ลูกค้าเลือกเยอะมากมายนะครับแต่วันนี้น้องกาฟิวก็พามาชมเป็นโตโยต้าอันติสนะครับผมปี 2020 ไปจนถึงปี 2022 นะครับยาริสนะครับจะเป็นโตโยต้ายาริสนะครับอันติสเราก็มีนะครับโอ้โหลูกค้าเคยที่แบบมองหาอันติสนะผมก็แนะนำเลยนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับก็พามาเป็นโตโยต้ายาริสนะครับเป็นปี 2020 จนถึงปี 2022 นะครับมีตั้งแต่สีขาวสีแดงและก็สีเทาดำนะครับมีทั้ง4ประตูและ5ประตูนะครับมาอยู่ในส่วนของคันแรกกันก่อนนะครับคันแรกนะครับเป็นปี 2020 นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 35,000 นะครับตัวนี้ราคาเพียง 398,000 บาทนะครับนี่ก็ผ่อนเริ่มต้นเพียง 6,000 ถึง 7,000 บาทนะครับลูกค้าที่มีประวัติดีสามารถฟรีดาวน์ได้นะครับตัวนี้จะเป็นเครื่อง 1.2 นะครับสำหรับ Toyota Yaris นะครับ รถร้านเรานะผมรับประกันว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับไม่แท้ 100% นะครับเดี๋ยวเราพามาชมในส่วนของ ตัวรถกันหน่อยนี่โฉมหน้านะครับผมเป็นโตโยต้านะครับผมนี่เคลือบด้วยโครเมียมนะครับ สวยมากนะครับสำหรับโตโยต้านะครับก็ตัวไฟนะผมก็ใหญ่มากนะผมก็ไม่มีคราบเหลืองใดๆเลยนะครับผมนี่ไฟสว่างมากนะครับสำหรับโตโยต้ายาริสนะครับร่องระบายลมร่องระบายอากาศก็ตัดสีดำกับตัดกับสีขาวนะครับในส่วนของล้อแม็กนะครับก็จะมาในส่วนของล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานนะครับผมแล้วก็จะเป็นยางใหม่นะครับที่ทางร้านแกะกล่องให้ทั้ง4เส้นนะครับผมมาในส่วนของไฟทับทิมด้านข้างด้วยนะครับเดี๋ยวพามาชมในส่วนของตัวรถหน่อยในส่วนของ ตัวรถก็จะมีคิ้วกันสาดให้ดูด้วยนะครับให้ด้วยนะครับ มีคิ้ว <laughs> มีคิ้วกันสาดให้ด้วยนะครับ มาดูในส่วนของภายในกันหน่อย ในส่วนของภายในนะครับตัวนี้มาในส่วนของเบาะผ้านะครับผมนี่ มาส่วนเบาะผ้านะครับรอยตะเข็บสีน้ำเงินนะครับตัดกับสีดำถือว่าสวยมากนะครับตัวนี้ก็ไม่มีรอยขาดหรือหยุกยุ่ยเลยนะครับลูกค้าเก่าดูแลมาดีนะครับในส่วนของกันโซน คอนโซลหน้านะครับก็จะเป็นสีดำนะครับนี่ก็สามารถทำความสะอาดได้ง่ายนะครับเป็นเกียร์กระปุกนะครับนี่เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับผมนี่เป็นขั้นบันไดนะครับมาเบรกมือนะผมหรือว่าที่ชาร์จนะครับผม สวยมากนะครับนี่ ลำโพงเครื่องเสียงนะผมก็ยังดีนะครับแอร์เย็นฉ่ำนะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะผมรับสายวางสายเพิ่มเสียงหรือว่า ลดเสียงนะครับสำหรับเลขไมล์นะครับผมนี่เลขไมล์ตัวนี้นะครับ
ว่าเป็นตัวอย่างที่ดี
น้อยมากนะครับเลขไมล์เพียง
หรือว่า
35,400 นะครับผมถือน้อยมากนะครับรถใช้งานนะครับ
งานเองก็เป็นตัวอย่างที่ ลูกน้อง
เดี๋ยวให้ดูฝ้านิดนึงนะครับส่วนตัวฝ้านะครับก็ตัดกับ ตัวรถอย่างดีเลยนะครับตัวฝ้าก็จะเป็นสีดำนะครับสำหรับโตโยต้ายาริสฝ้านะครับใหม่มากไม่มีรอยเจิมใดๆนะครับ เดี๋ยวเราพาไปชมในส่วนของห้องผู้โดยสารกันหน่อยตัวนี้ ในส่วนของห้องผู้โดยสารนะครับ ก็จะเป็นเบาะผ้าสีดำเหมือนกันเลยนะครับนี่รอยตะเข็บก็สีน้ำเงินนะครับ ตัดกับสีดำนะครับ นั่งได้ 3-4 คนเลยนะครับ เรามาชมในส่วนของด้านหลังกันดีกว่า ในส่วนของด้านหลังตัวนี้นะครับ มาในส่วนของสปอยเลอร์ด้วยนะครับ ตัวนี้จะมีสปอยเลอร์ด้านบน แล้วก็ที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะครับ ตัวไฟก็สวยมากนะครับผม นี่โตโยต้ายาริสนะครับ ตัวนี้เป็นตัว 5 ประตูนะครับ เดี๋ยวเราเปิดให้ดูด้านหลังกันหน่อย นี่สำหรับด้านหลัง 5 ประตูนะครับผมก็มองทะลุไปถึงด้านหน้าเลยนะครับ นี่ ที่เก็บสัมภาระกว้างขวางมากนะครับ ผมมีอุปกรณ์ เครื่องมือให้ด้วยนะครับ นี่แม่แรงก็มีนะครับ ตัวนี้ เราไปชมในส่วนของตัวต่อไปดีกว่า ตัวต่อไปนะครับผมก็เป็นโตโยต้ายาริสนะครับ สีแดงนะครับนี่ใครที่แบบมองหาเป็นโตโยต้ายาริสอยากได้สีแบบร้อนๆนะครับผมอยากได้สีแบบดุๆนะครับดุดันนะครับ ตัวนี้เลยเป็นโตโยต้ายาริสราคา 398,000 บาทนะครับ ตัวนี้เป็นปี 2021 เลขไมล์อยู่ที่ 28,000 นะครับถือว่าน้อยมาก เป็นโตโยต้ายาริสสีแดง 5 ประตูนะครับผมก็นานๆที่จะเข้ามาครั้งนะครับผมก็เป็นรถหายากคันหนึ่งเลยนะครับมาในส่วนของไฟนะครับผมนี่คอนโซลไฟนะครับผมสีขาวนะครับ สวยมากนะครับ ตัวไฟตัดกับสีดำนะครับ ไฟตัดสีดำขาวนะครับ แล้วก็แดงนะครับ สามารถใส่ไฟตัดหมอกได้นะครับผมนี่ ล้อแม็กก็เดิมๆจากโรงงานเหมือนกันนะครับ สวยมากนะ เดี๋ยวให้ดูรอบๆคันนิดนึงนะครับ ก่อนที่จะเข้าด้านในนะครับแบบเดี๋ยวมาชมด้านในนิดนึงนะครับ ในส่วนของด้านในนะครับผมก็เหมือนกันเลยนะครับ ผมก็จะเป็นเบาะ ผ้านะครับคอนโซล เป็นเบาะผ้ารอยตะเข็บสีน้ำเงินเหมือนกันเลยนะครับคอนโซลด้านหน้าก็สีดำเหมือนกันนะครับ ผมเป็นเกียร์กระปุก5เป็นเกียร์ออโต้นะครับนี่ พวงมาลัย multifunction เหมือนกันนะครับ มาชมในส่วนของ ด้านหลังกันดีกว่า นี่ ในส่วนของด้านหลังนะครับ ตัวโตโยต้ายาริส5ประตูนะผมก็จะยาวกว่า5ยาวกว่า 5 ประตูนะ4ประตูตัวนี้จะยาวกว่า 5 ประตูนะครับนี่ ด้านหลังก็สวยมากนะครับผม ที่เก็บสัมภาระก็ กว้างขวางนะครับ เดี๋ยวเราพาไปชมในส่วนของโตโยต้ายาริสสี เทาดำตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้นะครับรถร้านเรานะครับ ลูกค้าอยากได้แบบไหนก็ทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ รถเราก็มีเข้ามาตลอดนะครับสำหรับโตโยต้ายาริสนะครับ ก็มีทั้งขาวดำแล้วก็เทาดำนะครับผมหรือว่าสีแดงนะครับ ก็มีเข้ามาเยอะมากมายนะครับ ตัวนี้เป็นปี 2022 ราคาอยู่ที่ 679,000 บาทนะครับผ่อนเริ่มต้นเพียง 5,000 6,000 7,000 บาทนะครับผมก็ขึ้นอยู่กับประวัติเครดิตของลูกค้านะครับเลขไมล์เพียงหมื่นกว่านะครับผมตัวนี้ก็ถือว่าสวยมากนะครับที่เคยแบบอยากได้แบบสีเทาดำเนาะก็แนะนำเป็นตัวนี้เลยนะครับเคยที่แบบกำลัง มองหารถเก๋งอีโคคาร์ผ่อนสบายสบาย4,000 ถึง 5,000 บาทเราก็มีนะครับผมหรือว่าเป็นโตโยต้ายาริสนะครับผมเราก็มีนะครับผมโตโยต้าอันติสนะครับผมที่แนะนำมากก็มีนะครับผมหรือว่าจะเป็นรถให้เลือกหลายรูปแบบนะครับอ่ะ เดี๋ยวเราแจ้งโปรโมชั่นกันหน่อยนะครับโปรโมชั่นเดือนนี้นะครับผมสำหรับเดือนธันวานี้ออกภายในเดือนนี้นะครับผมส่วนลด 5,000 บาท หรือว่าช่วยผ่อน 5 เดือนนะครับถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรี 3 ครั้งหรือ 30,000 กิโลดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง 2.79 นะครับมีประวัติดีฟรีดาวน์นะครับเอกสารไม่ยุ่งยากนะครับมีไฟแนนซ์รองรับทุกอาชีพนะครับใครที่สนใจนะครับติดต่อเบอร์ 065 740 0689 นะครับผม 065 740 0689 นะครับใครที่ดูย้อนหลังก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับหรือว่าใครที่สนใจก็ติดต่อได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ